จานใหญ่กว่า
ย่างน้ำตกเอาบ่ นี่ป้าดังมาแล้ว เร็วเร็ว
น้อย6 โล 300,000ให้โลตัวละ
เดิน
กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคนสบายดียามแลงทุกคนเลย
เอ็ดชอจูกิน
บ่มอนเพิ่นขึ้นป่าแล้วนะเพิ่นเอาชิ้นโง่มาไว้เมื่อเช้านี้
ต้มไข่ได้กินมันมีแซ่
ต้มไข่
ว่าเป็นกินดำหน้า
เฮ็ดเมนูไปเลยปิ้งบ่
กับให้ดำหน้าพี่เด้อมันทอดพิษพี่เด้อเมิดเลย
ถือว่าเป็นบ่
เขาบ่ได้เขาไม่ได้กินโง่ตายอะไรมั้ย
บ่ได้ตายได้
โอ้ห้า
ถูกบ่
โอ้ห้าหูเมื่อเช้านี่ซิมอนอัน เอ็ดอันซอยจูกินน้อยหนึง บ่มีผู้กิน เพิ่นก็ไป
ก็จูเธอ
มาใส่จู
อันนี้เพ
เมื่อเช้าจะเลิกบ่เฮ้ย
น่ามาเลอะพวกดู
หลายได้
อันเลอะเป็นตะเฮ็ด
เลิศมันมีผู้กินน้ำตอนนี้นะ
อันเลอะเป็นตะเฮ็ดนะนะ
เลิศแบบเขาปรุงก็เลิศนี่นะ ปรุงแล้วแหละ
ปรุงไว้เป็นก้อนแล้วแม่นบ่
เลิศก้อนเดี๋ยวเอาเทาะซะตั้งห้านี้คำเยอะ
อ่าฮะ
ว่าจะปรุงเลิศกันไป
นี่อันนี้กระดูกมันบ่
ก้อยเลือด
กระดูกกับเครื่องในอันนี้นะอันนี้ซีนกับหนัง
ลาบเลือด
ทำไงเลิกเอาไปต้ม
เด้อันนี้นะซีนไปแล้วมันพอมาก่อนตัวนี้
สั่นมันนะ
ซีนสัน
วันนี้ลาบมั้ง
ก็ได้มีดเดี๋ยวฮะ
ตัวเฮาเนี่ยจักไปทั้งนั้น
หลายเลยน้อยนี่น้อยพอบ่น้อยซ้ำนี่เฮ้ย
จะได้
แต่คนนี่นะเขาอีเมเขานั่นเท่านั้น
ครับ
บ่นับเอาค่อยเด้อประเภทซีน <laughs> ค่อยบ่เยอะ เฮ็ดเลย
อืม
อันนี้ เครื่องในมันได้
เครื่องมาแล้ว
แล้วไร
ขึ้นไปเดี๋ยวดู ผมแก้วไหม
หน้าพักเน่านี่นะ
ผมแก้วพอไหม
ละน้อยบ่
พักน้อย
ผมแก้วพอ
ของตอนจากละน้อยแล้ว
ลง
ทางนอกขาเด้ขอบใจหลายๆ นกข่าแล้วก็ผักขาแล้วก็
อะไรน้ำป่าเนี่ยไปเว้น
มะม่วงไข่
เยอะพยางเฮ้ยข้างนอกอันนี้นะข้างนอกก็ซื้อมา
ตัวเยอะกินเพื่อให้ซ่อน
อาเต็ม
ไม่กินดิ
เอาเอาละอ่ะ
กินมาแต่งวะ
เอาไปเว้น
เก่งใช่ไหมเลี้ยงควายใช่ไหม
ซอยกันเฮ็ด
ว่าเดี๋ยวเราไปหาอีกน้อยไปได้โชว์ได้ไปมัน
นี่พักสะแอ
ไปกัน
เรือผัดเอ็ดเป็นถุงเป็นถุงถุงละ10,000บ่ <laughs>
โอ้ถงละ5,000ตัวพี่ขาย
เออมีแต่ผักอันนี้ได้มีแต่ผักเถิบได้
พี่ขาย
โบ้พี่
ผักโบกบ่มี
มันพี่ขายเฮ้ยไม่ยาวจ้ะ
ยังเอามือ
อันนี้
เอาไปซื้อน้ำมันพัด
ของสาวแอ
ลืมหมดตุกซื้อ
เอาแม่พักเทิมพักโบ้มีดแม่
เอาแม่ว่าปุ๋ยบีชื่อ
ซื้ออะไรสองโลสอง
หืม
การเลือกขายเขา
อย่าง
ว่าขาย
ว่าได้ลึกที่หมอน
เงินเฮงเหรอทุกคนแหละ
ว้า
อันนี้นะเยสพอวิไล
ห้าเปอร์เซ็นต์นึง
พอแล้ว
ไปเลย
ของเฮาเลยเออของพี่น้องก็
หักไปได้เลย
ตัวพูดแสนสอบไปแม่กันมันจะได้ค่ะ
เข้าสองแสนก็พอแล้ว
เลิก กินซูมี่มาเป็นกินแล้วจะเป็ด
เขาเอาเห็น
เข้ากระทงหนึ่งนี่ไปกันหน้าปุ๊บ
เมื่อวาน
ปืนเลย
ไข่
พอมาเลยจะแบบไฟถึง ถึงเลย
ควายอยู่แล้วกันหอกว้าว่าอยู่คืนมาเลย
ลงมาเอาเอ็นเนอร์แล้วล่ะไข่นะ
เอินหาหมูไปเลย
ไปแล้ว เขาพี่จะเอ็ดกินเขาเอาไปนี่
ป้าต้องฝนสิมาแล้ว มึงทนปี
เห็นโตไปการอื่นไหมหรอ
เพราะอะไรต้องมีดีแหกแล้วเอาสัตว์อะไรเลย
มันก็น่าซุกแล้วเนาะ
เอาสัตว์น้ำตกอ่ะ มันไปก้อยปานเขาเลย ขาลายมันเนาะ
เออได้เอ็ดกิน
มันมีเพื่อนนะเพราะเขาไอ้กินตัวน้อยเดียวนะ
เฮ้ยแม่เจ๊ แฟนเฮ้ยแม่เจ๊ 2,000
เขาเอ็ดโค้งเขาเลยเรามา
ปีซีน
หมอจัดหนามันความอะไร เราจะซื้อไว้หมอลูกเออขล่ำไป น่าจะเอา
มีอยู่อันไม่ชื่ออะไร
กลับเอาเพีย
ไอ้กับเออปิ้งอะเนาะ ล้างอะไรเงี้ย
กลับเอา
มีแต่ผักเถิมมัน
ยาแล้วเอาซื้อเลย แซ่บเลย เอาแต่โจให้แม่ตอนนี้
เยอะป่ะฮะ
เงา
คือมันม่านอยู่นี่แหละ มันเสียลูกหาก็อ่อน
แล้วมันเอาลูกเอามาบ่เนาะ
เอาอ้อมมาเว้นนี่จ้ะเงี้ยอ้อมมานั่นนะ
เห็นมองลูกมันอยู่ล่ะ
อยู่ในส้นเลย เลย นะ เอาอ้อมมาข้าวนึงมันก็คาบคอเข้าไปอีก เอาลูกไปมันวะ
ง่ายครับผม
ย่างน้ำตกเอาบ่ ชาติแดงๆนะ
เลือดนี่ก็ได้
ฝนสิห้ามโหบ่ม่อนนะ
โอ้ระบบ ไม่ใช่กับโอ้ มันนอนแล้วนะ
สื่อนั่นเลย ไปเบิ่งก่อน ฝนสิตกคนนี้โอ้ตก กำปื้อๆมาเลย
ตอนม่อน
มาเติมห้องไปซื้อน้ำตาลนะ เขาคือจะซื้อเนาะแห้งบ่
เขาบ่มีมือยิงเขาวะ
โอ้มีมือเลย
อันนี้มีซกเล็กผมเลย
นะโม เอาลงเด้อ
แม่เขาปิ้งต้นหนึ่งไว้เด้อ
บ้าน เฮ้ยพอเอ็ดโหยุ่งเลยสบายดีแล้วบ่
เอาส่งให้แม่ต้นหนึ่งเด้อ
สบายดีทุกคน
เขาปิ้งให้แม่แห้งต้นหนึ่งเด้อ ส่งให้แม่ต้นพี่จะลงพัก
ต้นจืดต้น
คนในน้ำตก
วันนั้นพัด
เพิ่นว่าเอ็ดน้ำตก
ได้อยู่สำนีไล่ได้แล้วเฮ้ย
กับแจ่วเพเอา
บ่ได้ได้แต่เบิ่งเด้อเนาะเนาะ คือบริปิ้งนี่นะ
อ้าวพอดีเลย
วันนั้นตอนหนึ่ง
เอาเลย
จับ
น่าคือบอกตอนนี้ได้มันสุกเลยสีมันนุ่ม
บอก
แล้วก็ไปได้น้ำข้าว
ผู้นึงมักซุกผู้นึงมักอันดิบ
เออ มักน้ำตก
พี่เรือมันนั่นนะจ๊ะ น้องเจอเอ้ย
โมเมน
ฝรั่งโมเมน
สีอันนั้นมั้ง ขาว
กินไม่เต็ง
ซุกเล็กโคม
เอ้ยพอมาไหมไร กินข้าวนะ
แมงเมา
ข้าวเหรอ
ตัวนี้น้อง
ลมบ่อยๆมาแล้ว
นี่มานั่งมาซ้อน
ตะโมซิโร่พากิน กับแจ่ว
Tổ lấy thôn thôi. Một tôm nó tốt lắm.
เงียบๆ
Vô vô.
พอดังยังไหม
ข้าวไข่หมดสับเลยเนาะ
Bỏ quả lơ mà thế.
แม็กบัน
มาเริ่ม นี่พอดังมาแล้ว
เฮาบริษัทแล้วเว้ย ขาล่าย
ไปดีอยู่ทำมาเลยสิมอน
ถ้ามานอนอยู่ในสูสมยาก
โอ้ ย
ไม่นุ่มนะ
มาแล้ว
ป้าเอาผ้าย่าน้อยย่าน้อยมาหน่อยพี่เสงฮะ
ไม่ย่างหาแล้วพัดก็พัดก็
รุ่นนี้นี่นะ
เถิมกูดบ่
เออเติมมันเติมกู้ไม่ใช่
เร็วเร็ว
โอ้ย6 โล300,000ให้โลเท่าเลย
เดินนะ
นี่ไข่ปลา
6 โล300,000โลเท่าเลย
บออะไร
เดี๋ยว
โล
โล200,000
เข้าไปเอาไหมล่ะ อ๋อโทรเช้าอีกนะ มากินข้าวน้ำเดียวฉันสมอยมันเยอะ กินอัน
มาทุกคน
โลพัก
น้าปีจะบอ
ไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว เนี่ยแซ่บ เลือดขึ้นเหนียวใช่ไหมล่ะ
อู้ ฝนตกมาแล้ว
ล้างแล้วเวลาข้างนอกนะ
เลือดจาง
ยัง
อย่าข้างนอกสมัยนี้ข้างนอก มวยพลาดเลย
โมงกันไง
แซ่บบ่
อยู่รอบ
ไปได้ไหม
เสียเลยจ้ะ
เฮาแม่แม่นะ สุดเลย กินแบบกินจ้ำจ้ำไข่ป่าท่าจะน้อย
เจ้าได้สั่ง
กินไหม หมอเลยดี
ฮะ มา
โตพักกินก่อนทน
จะขี่รถเสือหมดพูด
ผักมันต้นกับผักน้ำนิ่ง
ดูมากไม่ถูกแต่ฟ้านั่น
อันกินของสมูทุกคน ซีนผัดไปเยอะนะ ไม่พอ มาทุกคน ฝนตกแห้งขนาด มากินข้าวนำกัน นี่ไข่ปลา โลพัก ตำแก้ว แก้วปลาเดะ เรื่องราคาทุกคน อันนี้เป็นผักมันต้น แม่จะเจอก้อนมือนะ ไม่โหมันทำ
นั่น กำเล่งเลย
ใช่ไหมตัวผัก
จะไปถามจ่ายมันไปบ่บ้านนี้
สาม
ฮะ
เออ
จ่า
อ่ะโอเคทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มเลยกะสำหรับคลิปนี้เฮากะสิขอฝากส่ำนี้ก่อนทุกคน ขอขอบมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพอเดี๋ยวใหม่คลิปเก่าทุกคนมื้อนี้น่ะฝนตกแห้งทุกคนบ่ม่อนโทรมาเมื่อกี้นี้ว่าเอิ้งฮ้อง หลายขนาดทุกคนเอ้ยโทรหาพอดีบ่ไล่เพิ่นออกไปก้านอยู่หน้าและซันเจอพอดีไปก้านอยู่ด่านทุกคน เพิ่นเอาอึ่งผู้เดียวเพิ่น ฝนแห้งขนาดมันก็ น้ำไหลวุ่นๆเลยแถวนี้